มือใหม่ไหนใครบ้างที่ยังใช้แอป capcut ยังไม่เป็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า โหลดมาแล้วเข้ายังไง เอาคลิปเข้ายังไง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่ซูน่ามาแนะนำเบื้องต้นนะคะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามาเหมือนกันว่าบางคนก็ใช้ไม่เป็นเนาะแล้วอยากใช้ตัว capcut มาตัดต่อคลิปเพื่อเอาลงใน TikTok นะคะ เดี๋ยวแม่ซูน่าไปแนะนำนะคะว่าเริ่มต้นเราจะเอาคลิปเข้ายังไง แล้วก็บอกวิธีการตัดให้เอาเบื้องต้นก่อนนะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันไปเลยค่ะ
วิธีตัดต่อแอป capcut นะคะทุกคนเมื่อเราเข้ามาที่แอป capcut แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ของใครที่กำลังโหลดเข้ามาเล่นใหม่ๆเนาะมันก็จะยังไม่มีคลิปวิดีโออยู่ด้านล่างเหมือนของแม่ซูน่าใช่ไหมคะอันนี้คือแม่ซูน่าตัดบ่อยแล้วมันก็เลยจะมีคลิปอันเก่าอยู่นะคะ คนใหม่นะคะ พอเข้ามาแบบนี้นะ สังเกตดูนะมันจะมีเครื่องหมายบวกแล้วบอกว่าโปรเจกต์ใหม่เราจิ้มเข้าไปค่ะ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราจะทำการตัดต่อนะคะ เราเลือกไปเลยค่ะ จะกี่คลิปแล้วแต่เราเลยนะคะแม่ซูน่าขออนุญาตเลือกหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มด้านล่างนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะสิ่งแรกเลยที่เราจะทำนะคะ ให้เราเลื่อนแถบเมนูด้านล่างนะคะ ไปที่คำว่าอัตราส่วนนะคะ คือถ้าเราจะเอาไปลงที่ TikTok อย่าลืมนะคะว่าอัตราส่วนของ TikTok นะคะ เห็นไหมเขาก็จะระบุเลยว่า9ต่อ16 เราติ๊กเข้าไปให้มันขึ้นกรอบสีเขียวแบบนี้ค่ะ แล้วติ๊กถูก จากนั้นนะคะ เราก็ทำการขยับคลิปดูนะคะโดยการกดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะฟังคลิปเราว่าท่อนไหนที่เราจะเอาท่อนไหนที่เราจะไม่เอานะคะ เราก็จะได้ทำการตัดนะคะ เมื่อเราฟังเสร็จแล้วเรารู้ว่าตรงไหนที่เราจะทำการตัดนะคะ ให้สังเกตดูที่ขีดสีขาวตรงนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นช่วงที่เราจะตัดแบ่งคลิปนะคะ แล้วให้เราดูแถบเมนูด้านล่าง มันจะมีรูปกรรไกรแก้ไขตรงนี้จิ้มเข้าไปค่ะ จากนั้นมันจะมีคำว่าแบ่งฉาก เรากดแบ่งฉากเข้าไป สังเกตดูนะ กรอบสีขาวมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ ถ้ากรอบสีขาวอยู่ฝั่งไหน แล้วเรากดลบคือฝั่งนั้นจะหายไป ดังนั้น อันนี้แม่ซูน่าจะลบตัวด้านหน้านะคะ แม่ซูน่าก็จะกลับมาคลิกที่คลิปด้านหน้าให้มันขึ้นกรอบสีขาวแบบนี้ แล้วกดคำว่าลบ ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคลิปวิดีโอก็จะหายไปเลย แล้วเราก็ฟังคลิปไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตรงไหนที่เราจะทำการตัดเนาะ เราก็สามารถแก้ไขตัดคลิป อันนี้เป็นเบื้องต้นในเรื่องของการตัดแบ่งคลิปเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแม่ซูน่าจะมาแบ่งปันต่อนะคะ ใครว่าดีพิมพ์ว่าดีนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ซูน่าก็อย่าลืมกดปุ่มด้านข้างทั้งหมดด้วยนะ